ถั่วฟ้านะคะ นี่ไงคะหมอก เราจะมาดูหมอกนะคะ เราจะมาดูหมอก ขาวโพลนเลยค่ะ ขาวโพลนเลย มองไปค่ะ มองไปข้างหน้า หมอกทั้งนั้นเลยนะคะขาวๆอ่ะ อันนี้เขาปลูกถั่วฟ้านะคะ ถั่วฟ้า เขาปลูกถั่วฟ้าค่ะ ข้างหน้าเลยก็ไปนู้นจะเป็นป่ากระเจี๊ยบ นี่ถั่วฟ้า มองไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยนะคะ ถูกหมอกปกคลุมหมดเลย บรรยากาศสดชื่นจริงอยู่ แต่มันก็อันตรายสำหรับสุขภาพอยู่นะคะ อันนี้คือกระปุกถั่วฟ้านะคะ เอ๊ะ ถั่วฟ้าหรือเปล่า น่า ไม่ถั่วฟ้าก็ถั่ว อ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะ เพื่อความแน่ใจว่าเขาจะคืออะไรกันแน่ คือเขาปลูกเยอะแยะมาก มีอยู่หลายๆไร่อ่ะ เขาก็แยกปลูกนะคะ แล้วเราจะมาตามเก็บอีกทีนึงนะคะ ว่าต้นนี้คือถั่วอะไรนะคะ มีวัวด้วย เอ้า เปลี่ยนเสื้อผ้ามาแล้วเหรอลูก จะไปหาน้องใช่ไหม โอเคค่ะ ไป จีด้าก็อยู่นั่นเด้อ ฝากน้องหน่อย อ๋อ ยายถ่ายต้นถั่ว ขอบคุณนะคะที่รับชม